My memories are broken, but I know I brought these mighty warriors here to defend our reality. High above this strange land is where we'll prepare to stand against him. Galactus, the devourer of worlds. We must remember who we are. Storm, Iron Man, Mystique, Doctor Doom, She-Hulk, Wolverine, and I am Groot. Indeed. Our greatest war begins here. Now, we will explore this land, regain our powers, and reclaim our memories. Join us. Together, we will defeat Galactus and save all reality!
ว้าว โอเคครับผม ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง พี ที พี Gamer นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Fortnite Chapter สอง Season สี่ ครับผม แล้วเมื่อ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู skin ของซีของ Battle Pass Season สี่ นะครับว่าจะมีตัวอะไรบ้างครับผมนะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า และที่สำคัญผมเปิด tier ร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ดูจากเวลเอานะ ก็พิดเติมไปประมาณหลายพันอยู่นะครับ ก็เพื่อจะเป็น tier ร้อยครับ เพื่อจะได้นี่เลย โทนี่กาตากเอ้ย ไม่ใช่ โทนี่สตาร์กนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เราได้มีอะไรบ้างนะครับนะ นี่เขาที่ Battle Pass เลยนะครับผม เดี๋ยวเลื่อนมาดู แล้วกลับไปดู นี่ อย่างแรกเลยครับผมนะ ทอนะครับผมไง เป็นไง เท่ไหมทุกคน ทอ นะครับ เหมือน อันนี้มันเหมือนแบบ อะไรอะ รูปร่างเหมือนใน comic ปะ น่าจะเป็นใน comic นะครับ แล้วก็ อันที่ห้า เวลที่ห้า น่าจะเป็นผ้าคลุมของทอนะครับ นะ ผ้าคลุมทอเท่ไหม โอเค แล้วส่วนไอ้ขวานเนี่ย ค้อนยูเนียนนั้นเหมือนว่าเราต้องมาทำภารกิจใน ใน map นะครับผมนะ น่าจะมีแต่ละตัวเลยที่จะมีเอฟเฟกต์ติดตัวของมันนะครับผมนะ ของตัวละครนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อคนต่อไป ได้ร่ม ได้ skin ปืน นะเท่มากเลย นี่ท่า ไง นี่คือท่าเต้นนะครับเนี่ย มันถือขวา ถือขวานแล้วมีสายฟ้าลงมาครับ เนี่ย นี่ครับ เห็นปะ เนี่ย อะไรเงี้ย คือเหมือนว่าต้องทำภารกิจก่อนถึงจะได้แบบ ถึงจะได้เป็นอย่างเงี้ยครับ คือได้คือเป็น skill ติดตัวของตัวละครนั้นนะครับนะ ทอก็เดี๋ยวรอจบคลิปนี้แล้วครับ ผม ผมก็จะไปทำภารกิจของแต่ละตัวให้ครบเสร็จโดยเร็วที่สุดเลยนะครับผมนะ โอเค แล้วต่อตัวต่อไป นี่ ได้ skin กินปืนก็คือของชีฮักก็คือฮักตัวผู้หญิงนะครับ นะ คือตอนที่เป็นมนุษย์ยังสวยๆอยู่เลยครับผมนะ แต่เรามาดูตอนนี้กัน นี่ ปุ้ง โอ้โห เอาเป็นร่างนี้กล้ามเป็นมันๆเลยครับเนี่ยเห็นไหม กล้ามเป็นมันๆเลย อันนี้ก็ต้องทำภารกิจด้วยนะครับ ถึงจะได้นะครับ โอเคเราตัวต่อไปเลย ปึ๊บ นั่นแน่ กระเป๋าหลัง เอ้ยดูกระเป๋าหลัง <laughs> กระเป๋าหลังแบ็คเต้นได้ เอ้ย นี่คือแอม กูดนะครับผมก็ ไง เท่ไหมทุกคน ตัวนี้ เป็นตัวแบบต้นไม้นี่อยู่ในเรื่องอะไรนะ ไอ้ The of Guardian Galaxy อะไรสักอย่างนี้แหละ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว โอเค เราไปตัวต่อไปเลยนะครับผมนะ เอ้ย ก็คือตัวตอนนี้ skill ติดตัว นี่ เหมือนตัวมีตัวไอ้หมา ไอ้หมา ไอ้หมาตัวน้อยๆ เอ้ย ไม่ใช่หมาสิ มันคือแรคคูนใช่ปะเออ เท่ตัวนี้เท่อยู่ มันคือ skill ติดตัวของตัว ไอ้กู๊ดนี่แหละครับผมนะ แล้วก็ไปตัวต่อไปเลย นี่ ตัวนี้เลยครับ Storm Storm นี่ถามว่าผมรู้จักไหม การส่วนตัวผมไม่รู้จักนะครับนะ แต่ว่าผมว่ามันเท่นะ เดี๋ยวผมการคลิปนี้ผมจะไปดู ใน comic ว่ามันเป็นคือตัวอะไรนะครับผมนะ แต่ว่าผมว่ามันสวยมากเลยนะครับผมนะ Storm เกี่ยวสายฟ้าเหมือนกันนะ ดูขวานของมัน นี่โถขวานก็เท่แล้วว่ะ นี่เนี่ย skill ติดตัวของเขาครับ นี่ โอ้โห ติดตัวโคตรเท่เลยมีผ้าคลุมออกมาจากข้างหลัง แล้วมาติดที่มือสองข้างแง่โคตรเท่ โอเคเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปเลยนะครับ นี่ คือตัวโกงของ ซีซั่นนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวโกงของซีซั่นนี้จะเป็น ด็อกเตอร์ดู ดูมหรือหรือว่าไอ้กาเลตัส กาเลตัสอะไอ้ตัวอะไรวะ ไอ้ตัวที่เป็น ตัวใหญ่ๆอะตัวม่วงๆอะเออ นั่นแหละ เห็นแบบเหมือนว่าใน ใน trailer อันไหนวะ trailer อัน อันแรกอะไรที่ที่ Fortnite ปล่อยออกมานะครับผมนะ ผมไม่ได้อัดไว้นะ คือเหมือนว่าทอจะมาบอกว่ากำลังกำลังจะมาโลกหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับนะ แต่เราขอติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามา นี่ เอ้ย ออกเหมือนพลังของด็อกเตอร์ดูมนะครับนะ น่าเป็นท่าเต้น ไม่ใช่ท่าเต้นสิ พูดผิด เออเหอะ มันคือล่ม ใช่ มันคือล่มตอนแบบโดดลงมานะ ทุกตัวเลย อันนี้ ไอ้พวกของทอก็น่าจะเป็นล่มโดด ผมลืมไปนะ มันคือล่ม ใช่ใช่ มันคือล่ม โอเค อันนี้ก็เป็น skill ติดตัวนะ ใช่นะครับ โอ้โห ออกเป็นบัลลังก์โคตรเท่เลยครับผม เท่จัด โอเค เราไปตัวต่อไปเลยนะครับ อันนี้ไอตัวเนี้ย มันชื่ออะไรวะ มันคือมันคือตัวอะไร ผมผมจำไม่ได้อ่ะ ผมไม่ได้ดูนะ มันไม่ได้ดูคอมิกอันนี้ดูมันชื่ออะไรอ่ะ ช่างมันนะครับ <laughs> แล้วก็นี่คือตะกี้ตัวของเขา กะโหลก เฮ้ย มันคือ default นี่เอง ว่าแล้ว มันคือใคร มันคือ default <laughs> โอเคครับ เน็ตนี่คือไฮไลท์ของเรา ข้างหลังครับ น่าจะรู้อยู่ของใครนะครับผมนะ ของโทนี่สตาร์นั่นเองนะครับผมนะ skin ปืนสวยด้วยครับ นี่ตัวละคร โทนี่สตาร์นะครับผมนะ เท่ไหมผมแบบทำเหมือนแบบโคตรเท่มีนงมีหนวดแว่น แล้วอันนี้ก็คือ ขวาน เหมือนตอนที่เหมือนขวานตอนสู้กับไอ้นั่นปะทานอสนะ ไม่ได้ขวานสิ ไอตัวแบบดาบของโทนี่ตอนที่สู้กับทานอสอะ แล้วก็ข้างหลังนะครับ เป็นท่าเป็นท่าโดดร่ม ใช่เอ้ยเป็นเป็นร่มนะครับของโทนี่สตาร์คเท่มาก ผมลองเล่นดูแล้วมันอย่างเงี้ย เท่อยู่เท่อยู่นะครับ แล้วก็ นี่คือร่าง สุดท้ายของไอรอนแมนนะครับนะ tier ร้อยมันร่างแปลงร่างนะครับ แบบตี ตีปุ๊บ เปลี่ยนร่างเลย อ่ะ เราลองดูใหม่ ปุ๊บ โอ้โห โคตรเท่เลยครับ แล้วก็ส่วนนี่คือวูล์ฟเวอรีนนะครับวูล์ฟเวอรีนเห็นว่าต้องทำภารกิจนะครับ นี่เห็นนะ ทางซ้ายมือผมเลย ภารกิจก่อนถึงจะได้ตัวละครนะครับผมนะ ร่างแรก แล้วก็ร่างสองนะครับ โอเค เนี่ยมันมีหลายตัวฮะ มันมีสไตมันมีหลายสไตล์นะครับ มันมีหลายสไตล์ที่ต้องทำให้เสร็จถึงจะได้จะเอาให้ครบนะครับ นี่ด็อกเตอร์ดูหลายไม่หลายตัวมากครับนะ นี่ แล้วก็แบบต้องเวลให้ถึงนี้ก่อนถึงจะได้สีนี้มันเป็นสีเงิน ตัวแบบตัวเคลือบเงินนะครับนะ เท่มากเลยครับ แต่ละตัวก็ตามนี้สวยมากครับผม แต่วูล์ฟเวอรีนนี่ผมอยากได้นะ เพราะว่ามันมันเหมือนจะมันจะได้ยากเหมือนกันนะ แต่ต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ส่วนอย่างอื่นเหรอ มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็ คงไม่มีอะไรเป็น พิเศษนอกจากนี้แล้วครับ แล้วก็ส่วนเรื่อง map นะครับนะ เรื่อง map ก็จะมี อุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามานะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะว่า จะมีของพิเศษที่เข้าเพิ่มมาใน map มีของตัวไหนบ้างเดี๋ยวทำคลิปแยกทีนะครับผมก็ จบ กันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าคลิป Fortnite Chapter สอง Season สี่ นะครับนะ X กับ Marvel นะครับผมนะ แล้วก็ไม่มีอะไรละฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า